เด็กเนาะ
คันว่าคิดฮอดลูกฮอดผัวก็ย่างเมือหาบ่ต้องขี่รถ เอามันเห็นความทุกข์โอ้ยกูบ่เมือดอกเขาว่า
อันใดที่มันแสบกว่าหมู่อันใดที่มันหมดกว่าหมู่ฮะ
หนูเหลือแต่หัวน้อยเดียวนี่
หนู คือว่าแสบกว่าหมู่
โอ้ยข้อยยังว่า เฮ็ดปิ้งนี่มันเบิดคันปิ้งคันอ่อมบ่เบิด
คันออมบ่หมดแม่น
อ้อมยังลายอยู่เลยอ้อมนี่เนาะ
เอ้าอันนั้นบ่บ่แม่นออมอัน
อ้อมไก่อ้อมเขียดกันยังลาย
หือ โอ้ยอิ่มหนูก็พอแห้งนะ
มันตี้แม่ใหญ่แม่เฒ่าคง
เอามาก่อน
เบิ่ง
อืมเอาเอากินข้าวสามัคคี
เอาสิไปหมดทุกอันเนาะ
อืม
ใช่เป็นถุง
แม่พง
โอ้ยเราบ่ทันอยากเราเคี้ยวหมากอยู่
มันค่าเขียวมากันดิ
บ้วนปากเลยนะ
โอ้
บ้วนปากเลยอ่ะอ่ะปิ้ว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 
อาหาร
ภาษาเราสวยใช้แบบนี้มัน
อาหารสมควรเด้อมื้อนี้ โอ้ย
เพื่อบ่อาบ
อืม
แซ่บ
อืม
อาหารแซ่บ
โอน ไปดินบ้านดีเจืองเนาะ
เราออกไปลินนอกเนาะ อาจารย์ ออกไปลินนอกออกไปลินนอกหากิน
เอิ้นรจนากินข้าวที่เป็ด
ชนะชนะ
เอาบนไปกิน
ชนะกินข้าว
เอาไปเลย
แม่เฒ่ารจนา <laughs> ระวังเราหายเลย
กินข้าว
เพื่อเพื่อ
เพิร์ดนะ กินข้าว
เม็ด เม็ด
จะบอกเพิร์ดนะต่ออยู่
โอ้ เออมันแอมโฟนบ่
มันโฟนมันโฟนนี่แหละเอ้า
เออแอมโฟนบ่
อืม
แกะแกะ ยอไปเท่าก็เป็น
โอ้กินข้าว เนาะ มื้อนี้หน้าตอตาใสยิ้ม
โอ้
ใช่ปะ ยิ้ม
เขากินแน่นี่เห็นบ่
เออ
พันแจว
เออพันแจวกะปิ
โอ้ สะโพกบ่เป็นบ่เป็นดอก
แซ่บไหนข้อยอยากกินสมใจอยากอยู่
เป็นอยู่ แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แม่นอยากอยู่แล้วอิ่มเด้กินปีกหนูพุ่นละโต
คนสิพันนี่ที่มันบ่เป็นหม้อฮ้อนนี่กินบ่เป็นของเขาเลย ลวกคนนี้ลูกเขาก็ลวกคั่วคั่วแล้วก็ใส่
หมอหอนหมอหอนกินได้
เอาตี
ไปใหม่ก็ตี้แถวกับป้า
โอ้ยอายกล้อง
ทายทายโลกแล้วจ้าพวกพนา
เฮ็ดตาสวดๆออกโลดน่ะ
จะสร้างสวนพักมันก็ใหญ่เลย
ตาสวดหมดไปอยู่
สมบัติสมบัตินี่เรา
อืม อ้าวยำบัดนี้
โอ้ยเผ็ด
อืม
เขาว่าเขาว่าลงเพจได้เงินเนี่ยนะอยู่ไสวะมีบ่คนลงเพจ
เขาเฮ็ดคลิปเขาก็ได้แล้วสองผ่านเนาะ
บ่ หรือว่าเว้า
ก็ได้อันนั้นเนี่ยจานโลกเลย
ได้บ่จาน
หมดก็ได้แล้วอ่ะ
เฮ็ดนั่นก็สิเฮ็ด
โอ้บอกเป็ดว่าได้แม่นบ่
เจ้าสิเฮ็ดบ่
บ่นะว่าจ้างนี่มันบ่เป็นยังเว้าอยู่ เบิ่งมันเอาเอาเอา